กาแฟที่บดแล้วเนี่ยครับสามารถเก็บเอาไว้ได้ไหมครับแล้วความอร่อยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ มีคำถามจากทางบ้านถามมาเยอะครับว่ากาแฟที่บดแล้วเนี่ยครับสามารถเก็บเอาไว้ได้ไหมครับแล้วความอร่อยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับต้องตอบอย่างนี้ครับว่าเมล็ดกาแฟสดนะครับถ้าอยากจะให้สดใหม่มีความหอมเข้มข้นจริงๆเนี่ยควรจะบดใหม่ๆสดๆนะครับแก้วต่อแก้วดีที่สุดหรืออาจจะบดนะครับแล้วก็ใช้ให้หมดในระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับจะ the best เลยนะครับเหตุผลครับเพราะว่าเวลาที่เราบดกาแฟเมื่อไหร่แล้วนะครับความหอมนะครับกลิ่นกาแฟแล้วก็ oil ในกาแฟนะครับก็จะระเหยออกไปอย่างรวดเร็วครับฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เคยเอากาแฟเก่าบดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เนี่ยเอามาสกัดเนี่ยจะรู้เลยว่า crema เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมรสชาติความหอมจะไม่เหมือนเดิมแต่มีวิธีแก้ครับถ้าเกิดใครใช้เป็นเครื่องที่เป็น manual แล้วก็มีกาแฟผงที่บดแล้วอยู่ในโถโดสนะครับแนะนำว่าให้ปัดออกมาแล้วก็เก็บในภาชนะครับที่เป็นสุญญากาศยิ่งดีเลยป้องกันความชื้นนะครับป้องกันอากาศเข้าไปจะช่วยล็อกความ fresh ของกาแฟเราครับให้สดใหม่ยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาเก็บแล้วเนี่ยเวลาเอามาใช้ให้เอาของที่บดแล้วเนี่ยมาใช้ก่อนนะจะได้เป็นการไฟโฟสินค้าด้วยนั่นเองครับ